อ้าว นี่มาดู การปอกมะพร้าว โอ้ย การปอกมะพร้าวแห้งนะ จะเอาไปทำขนม โอ้ย แม่นบ่เนาะ <laughs> ให้เขามาดูการปอกมะพร้าว
เจอมะพร้าวเน่าอ่ะ
คือมุนุยปุย มุนุยปุยแท้ นี่เรา เลาะไปเรื่อยๆนะครับ ปอก เลาะไปเรื่อยๆ นี่ เดี๋ยวมันก็ได้ลูกเอง มีจ่า นี่ โอ้ย ได้แล้ว เราก็ถากเท่านี้ เห็นกะโหลกไหมครับกะโหลกมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่กะลา กะลามะพร้าว เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่าฝั่งนี้ ได้หรือเปล่า นี่ เราก็เป็นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ มะพร้าวแห้ง นี่ นี่ไปปลายมีดจิกเข้าไป ระวังมือ <laughs> เสียว เป็นเหมือนกันนะเนี่ย นี่ มะพร้าวอะไรแม่อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะ ใช่ป่ะ
ไม่รู้ น่าจะมะพร้าวน้ำหอม
เกินเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฉีกเข้าไปแล้วดีดออก นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ฉีกเท่านี้ นี่ นะ เผื่อใครไม่เป็น นะครับ ให้มาดูคลิปนี้ ฮะมาดูยูทูบเบอร์ลุงนี่ ความฝัน จะเป็นจริงหรือไม่ ต้องกดไลค์ และ Subscribe ด้วยนะครับ <laughs>